เป็น ที่คนมาถ่ายรูปอะ กันดั้มนะฮะ ถ่ายรูป เป็นจุดที่คนมาต้องมาเลยนะเนี่ย
可以入口，那边有入口哎，往那边入口走一下好了。
โอ้ยิ่งใหญ่มาก เราเดินวนดูรอบๆแล้วกันนะครับ โอ้เขามีให้ work through นี่ work through ได้ เนี่ยดูเท้าเขาเนี่ยเท้า เราสามารถเดิน walk through เข้าไปได้ด้วยนะครับ อ่ะเดิน เดิน เดินให้มาใต้กันดั้ม เขาบอกห้ามแตะกันดั้มเลยนะฮะ เดินเข้ามา เดินเข้ามา นี่คือบริเวณด้านหลังของกันดั้มนะฮะ มองขึ้นมา ถ่ายให้ไหมจันนุย ถ่ายให้ไหม ไม่เอาแล้วนะ
続きまして得点圏ごまい、得点圏ごまいのツーショット自撮りをご案内させていただきます。ご希望のメンバーとツーショットで自撮りを撮っていただきます。
ด้านนู้นก็เป็นเหมือนกับมีสนามบินขึ้นมานะฮะ ดูด้านหลังด้านข้างเนี่ยดูคนมาถ่ายรูป มาถึงกันดั้มแล้วนะครับที่ตึก Sport Entertainment ใช่ไหม Sorry ขอโทษครับพี่ ที่ Daiwa City Tokyo Hotel Plaza ขอบคุณครับ